สวัสดีครับฤทธิ์เทวดา
สวัสดีครับ
เปิดตัว RWS วันศุกร์ที่ 9 นี้แล้ว
ครับผม
เตรียมทำน้ำหนักแล้วดิ
ครับ
เจอกับฟาบิโอเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับแล้วก็มีลูกบู๊ดุดันครับ
ดูฟอร์มแล้วใช่ไหม จุดเด่นของเขาคืออะไรหมัดไหม
ก็น่าจะเป็นหมัดครับครับ
คิดว่าชั้นมวยประสบการณ์เราน่าจะเอาอยู่ไหมครับ
ก็คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ครับ <chuckles>
การชก ONE Championship
ครับ
ก็แน่นอนต่างจาก RWS ครั้งนี้เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ก็ ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไรต้องลองดูก่อน
ยังไม่ตื่นเต้น ต้องลองดูบรรยากาศก่อนใช่ไหมแต่ว่าในรายการก็มีพี่บัวขาวด้วย
ครับครับ ครับ
มีเพชรมรกตด้วยเป็นการประเดิมเลย
ครับ ครับ
ตั้งเป้าไว้ไงครับกับการ เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาอยู่ใน RWS ครับ
ผมก็จะโฟกัสไปทีละไฟต์ครับ ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆไฟต์ครับ
ในกติกา3ยกเราโอเคอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ก็ชกมาตลอด
ครับ
แล้วก็ในการบอกคะแนน
ครับ
ทุกยกแบบนี้เราโอเคไหม
โอเคครับ
เพราะว่า
จะได้ให้แฟนมวยคนดูเขาตัดสินไปด้วยเลยครับว่าใครสมควรได้รับเป็นผู้ชนะครับ
แล้วเราก็จะได้รู้ตัวด้วยเนาะ
ครับผม
ก็มีผลต่อการวางแผนชกยกต่อไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการชกวันศุกร์นี้ครับ
ก็มั่นใจ 90% ครับ
90% แฟนมวยหลายคนคาดหวังให้เราได้โชว์ผลงานสวยๆ
ครับ
จังหวะสับศอกซ้ายสวยๆนี่จะมีให้เห็นไหมครับวันศุกร์นี้
คิดว่าน่าจะมีครับถ้ามีโอกาสนะครับ
คิดว่าน่าจะมีนะ อ่ะสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC นิดนึงครับผม
ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟต์นี้ไฟต์เปิดตัวในศึก RWS นะครับ ก็ เป็นรายการ ที่ผมเข้ามาเป็นครั้งแรก ก็อยากให้แฟนมวยช่วยติดตามกันครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผมขอโชคดีครับน้องฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ